Alright, so guys, we going to the beach. Ian, can you tell me how hot it is?
You're gonna be like 90, 99 now. Yeah. What do you got? 35?
สวัสดีครับ ทุกคนก็วันนี้นะ
Oh no, I have to see.
About to meet up with some friends.
ผมก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ช่วง
Alright.
Summer ของผมนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ก็
What's up?
ช่วง Summer นะครับผมครับ
Good.
ผมกับเพื่อนนะครับผมก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่อีกเมืองหนึ่งนะครับในสหรัฐก็ไป
Hey, what's up?
Summer กันไปที่ชายหาดไปทะเลกันนะครับ
Oh, that's awesome. Making YouTube, so.
Right.
ที่จริงนะครับผมก็แต่เพื่อนก็มี GoPro เอามาด้วยนะครับผมแต่ว่าวิดีโอมันเพื่อนถ่ายไว้แต่ว่าเอาออกไม่ได้ก็เลยก็คือได้แค่กล้องวิดีโอจากกล้องผมเท่านั้นนะครับ
Alright.
Hola a todos. Hoy estamos en la playa y vamos a nadar. Adiós.
ก็คือเราก็จะไปเล่นเซิร์ฟกันนะครับผมไปอาบแดดที่ชายหาดคือร้อนมากเลยครับทุกคนเหมือนเพื่อนบอกใช่ไหมเพื่อนบอกว่า90 ฟาเรนไฮต์ก็คือแบบ36 37 องศาเลยนะครับเซลเซียสคือแบบร้อนมากๆเลย
Really? All right, let's go. It's got to that point.
เพื่อนก็เล่น surfboard กันนะครับผมก็คือผมลองแล้วนะผมเล่นไม่ได้
สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทะเลชายหาดนะครับกำลังจะลงทะเล ซึ่งอากาศร้อนมากครับ ก็ต้องทาครีมครับผม เพราะว่ามันร้อนมากอากาศแรงแสงแดดคือแรงมากๆเลยครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนกับก็จะมีhost brother ของผมใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อน แล้วก็น้องสาวของเพื่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเพื่อนอ่ะจะเล่น surfboard นะครับผมเพราะผมเล่น surfboard ไม่เป็นครับผมก็จะเล่นอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า boogie board นะครับผมมันก็แบบมันง่ายกว่า surfboard นะครับคือเราแค่แบบอะไรอะแค่แบบเอาตัวนอนลงไป แล้วก็เอาตัวให้แบบไหลไปกับคลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูครับผมขอทาครีมกัน นี่ครับทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า boogie board นะครับผม มันก็จะอะไรประมาณนี้ อันเล็กๆอะครับ มันก็จะสั้นๆหน่อย โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปเล่นก่อน เราก็จะอัดวิดีโอไปนิดนึง พร้อมครับ ทุกคน โยยิน How was it?
What'd you say, bro?
How was it?
So nice, bro.
Yeah, how's the wave today?
Waves are really good. You see,
Yeah.
they crash and it's not too shallow, so you can ride them in. There's also a lot of wildlife. Like we saw a whale.
Did you?
You can see it's out there. Maybe not right now. It's under the water.
Yeah.
But you see a lot of fish, crabs.
Yeah, bro.
Yo, Red, how are the waves?
I rode the tiniest <laughs> wave. But no, I rode it.
Yeah.
ครับผมก็พอตกเย็นนะครับก็ทำกับข้าวกินกัน ที่จริงคุณพ่อ ไม่ได้อยู่ในวิดีโอเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาทำงานนะครับไม่ได้มาด้วยก็มีแค่กัน3คน
You know the like deep dive, like built to be, right?
We're gonna go to the hot tub. So you see that?
ก็นะครับผม สุดท้ายนี้ก็จะจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับผมนี่ก็คือไป แช่น้ำอุ่นกันนะครับผมที่บ้านก็มีน้ำอุ่นอย่างนี้ก็คือสุดยอดเลยครับผม โอเคครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย